กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาหน้าสันเนาะค่ะท่านผู้ชมหน้าสันฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนนี่ หน้าสันนั่นไปเกี่ยวหญ้าให้ง่วยควายอยู่ข้างทางอยู่หมองน้องทอค่ะท่านผู้ชมน้องทอนี่เป็นหมองเฮียน คนล่มมาแล้วหลายราย น้องทอนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผีเจ้าที่เจ้าทางเป็นผู้ชายใส่ชุดขาว มาหาหน้าสัน หน้าสันฝันเห็นยางมาหาเลยค่ะท่านผู้ชม เจ้าที่เจ้าทางใส่ชุดขาว ยางมาหาหน้าสัน หน้าสันนั่นทุกข์ยากหลายหน้าสันก็เลยขอ เลขกับเจ้าที่เจ้าทางผัดฝันเห็นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นยางมาหามาบอกเลข บอกเลขสามโตวห้องบอกเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับหน้าสันพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับหน้าสันพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่สันสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
นาสันครับ
ค่ะ
น้าสัน
สวัสดี
นา
สวัสดี
ครับนาสัน
ซันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมอุ้ยคือเฮียนแต่ครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับเป็นแนวใดครับ
โอ้ยเหี้ยนอยู่ค่ะ ไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังทุกข์ยากหลายก็เลยขอนำเพิ่นย่างนำถอกนำทางไปเกี่ยวหญ้านะ
เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายเนาะ
ค่ะ
ครับผม ไปเกี่ยวแถวไหนล่ะครับคือเฮียนแต่
แถวทางนี่แหล้วค่ะ รอนำทางนี่ติค่ะ
ครับผม
มันทุกข์มันยากหลายก็เลยขอเลขนำเพิ่น
ครับ ขอเลขนำไผล่ะครับ
นำเจ้าที่นี่แหล้วค่ะ หนองท่อนี่ล่ะค่ะ
หนองทอ
ค่ะ
เฮียนบ่ครับหม้องนี้
เฮี้ยนค่ะ
อืมหนองทอครับเอฟ
รถล้มหลายเที่ยแล้วเด้อค่ะ
ซี
อยู่หนองท่อนี่
บ่ครับ
แม่น
อัน เป็นจั่งใดคือล่มหลายเทื่อครับ
ล้มขี่กลางคืนก็ล้มได้ไปหาเพิ่นส่องเบิ่งเพิ่นเอาเพิ่นขึ้นอยู่ค่ะ อยู่ซื่อหนองท่อนี่ค่ะ
ครับมีคนตายบ่ล่ะครับแถวนั้น
บ่ล้มซื่อซื่อค่ะ
แต่หั้นล่มหลายบ่ครับ
แม่นก็มีคนเห็นเพิ่นนำใส่ชุดขาว
ครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับใส่ชุดขาวนี่
บ่อั่นเป็นผู้ชายค่ะ แต่ว่าชุดขาว
ครับ
ก็พากันว่าสันนิษฐานว่าสิเป็นเจ้าที่นะค่ะ
ครับผมอืมก็เจ้าที่แล้วครับแนวนี้เนาะ
แม่น
อาจสิวิดมอไซค์เสียงดังเพิ่นอันนั้นยู้ล้มก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม ไปเกี่ยวหญ้าแถวนั้นติบ่ครับ
แม่น
อู้ยบ่
ชื่อหนองท่อเลยน่ะ
ไปเกี่ยวหม้องหนองทอเลย
แม่น
บ่ย้านบ่ครับไปเกี่ยวหม้องหั้น
โอ้ยก็บ่ย้านแหล้วเนาะ ความอยากดังอยากรวย
อืม
อยากมีก็เลยขอเพิ่น
ไปขอเพิ่นเลย
แม่น
ครับผม เพิ่นบอกตัวไหนครับเพิ่นบอกตัวไหนสองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัวค่ะ
ครับผมตัวไหนครับ
ศูนย์สี่ห้าค่ะ
ศูนย์สี่ห้า
แม่นค่ะ
สองตัวล่ะครับบัดนี้
สองตัว
มีบ่
บ่ค่ะ สามตัวค่ะ
บ่มี
เพิ่นบอกแต่สามตัว
อืม บอกแต่สามตัวเนาะ
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเบิ่งครับเพิ่นมาบอกแนวใดครับ
เพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดให้เห็นค่ะ
เฮ็ดให้
ใส่ชุดขาวค่ะ
เฮ็ดให้เห็นเลย
ค่ะ
ฮ้องบอกเลย
แม่นค่ะ
อืมครับผม
อืมปรากฏร่างให้เห็นสุดขาว
แม่นอีหลีค่ะ บ่แม่นเรื่องล้อเล่นอีหลีตัวนี้
อืมค่ะ
ครับผม
ใส่ชุดขาว
ครับ
เพิ่นย่างมาเลยบ่คะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดให้เห็นย่าง แต่ว่าถามก็บ่ตอบ
ค่ะ
ครับ ถามก็บ่ตอบบอกแต่เลข
แม่นบัดสิหนีบอกแต่เลขค่ะ
โอ้ครับผมท่านผู้ชมเนาะสามตัวสวยงามครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้าเลขสองตัวบ่มี
ค่ะ บ่ค่ะ
ตัวมักก็บ่มี
บ่ค่ะ
ครับผมนี่ล่ะครับลองเอาไปซื้อลองเบิ่งครับเป็นเลขเจ้าที่เนาะ
ค่ะ
อืมใส่ชุดขาวมาเลยหัวงอกบ่ครับ
แม่นค่ะ เป็นผู้เฒ่าค่ะ
ครับผมผู้เฒ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวสิเขียนเลขของนาซันหรือว่าพี่ซันของเข้าไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณนาสันครับขอบคุณครับ
ค่ะน้าสันขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้าสันค่ะท่านผู้ชมน้าสันฝันเห็นผีเจ้าที่อยู่หนองทอใส่สุดขาวย่างมาหาบอกเลขห้องบอกศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้าค่ะท่านผู้ชมกระตัดหน้าตัดหลังเลนเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าสันประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ